สามารถคิด
สอนอ่านประสมสระเอือ กอ เอือ เกือ ขอ เอือ เขือ คอ เอือ เคื้อ งอ เอือ เงือ จอ เอือ เจือ ฉอ เอือ เฉือ ชอ เอือ เชื้อ ซอ เอือ เซื้อ ยอ เอือ เยื้อ ดอ เอือ เดือด ตอ เอือ เตือ ถอ เอือ เถือด ทอ เอือ เทื้อ นอ เอือ เนื้อ บอ เอือ เบื่อ ปอ เอือ เตือ ผอ เอือ เผื่อ ฝอ เอือ เฟือ พอ เอือ เพื้อ ฟอ เอือ เฟื้อ มอ เอือ เมื่อ ยอ เอือ เยื้อ รอ เอือ เรื้อ ลอ เอือ เลื้อ วอ เอือ เวือ สอ เอือ เสือ หอ เอือ เหือ อ เอือ เอื้อ พอ เอือ เอื้อ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ